วันสงกรานต์นะครับ ก็เป็นวันปีใหม่ของคนเมืองเฮา นะครับ ก็ต้อง อยากจะ ให้กิจกรรมจุดบอกไฟดอกกลางน้ำที่วัดท่าล้อนี่เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยสร้างขวัญกำลังใจนะครับ ให้ทุกท่านลูกหลานที่กลับมาบ้าน นะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่เมืองน่าน ได้มาดูบ้องไฟดอกนี่มันขึ้น เวลามันขึ้นมัน มีพละกำลัง
อืม
นะครับ อยากให้ทุกท่านได้มีกำลังกำลังใจที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคนะครับ สิ่งที่โควิดมันทำให้เราบอบช้ำกันมาสองปีนะนะครับ ก็มาดูบอกไฟดอก พุ่งขึ้นสู่ ท้องฟ้าเนี่ยให้มันมีพละกำลังให้ไปสู้กันต่อ นะครับ ก็อยากจะให้พวกเราคนเมืองน่านได้มา ร่วมกิจกรรมได้มาพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ได้มาสร้างกำลังกำลังใจ ได้มากราบพระธาตุท่าล้อขอพรพระธาตุท่าล้อ ของเรานี้ให้มีกำลังใจไป สู้ กับชีวิต แล้วก็ได้มีความเจริญรุ่งเรือง ต่อไปในปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ครับผม
ครับครับ